ก็ขอสวัส
ได้ยินประเดิมสัตว์
ดี ตอนนี้ครับเรามาถึงเขต ที่จะข้ามนะครับ ข้ามฝั่งนะครับ ไปร้อยเที่ยวครับงานร้อยเที่ยวกำลังรออยู่นะครับ โอ้ตรงนี้ เป็นดินของ ไอ ไอ้น้ำ ไรปรังไรปรัง ไม่รู้กี่เที่ยวไม่รู้ นะครับ เราจะไปเยือนบ้านปอยยางกันนะครับทริปนี้ ครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสระไพศาล Channel อีกเช่นเคยนะครับในช่วงเย็นๆ ใกล้เวลาจะจอดแล้วแต่เราจะต้องการไปเบิกฤกษ์เอาชัย ร้อยเที่ยว เป็นเที่ยวที่กำลังจะข้ามฝั่งไปนะครับ ข้ามฝั่งไป มารอชมดูว่า ขออย่าให้มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับเทได้สะดวกสะดวก นะครับ ครับ เราเพิ่งจะข้ามเพิ่งจะขนดินมาเที่ยวแรกนะครับเนี่ย ได้ข้ามฝั่งแล้ว นะครับเรามา จะเยือนทีมงานปลาซุนนะตรงนี้ แค่รอให้รถว่างไปได้แล้วง่ายๆ จีหรอวะ นี่ช่วงมือกันเรียกว่านี่ ไอ้เจ้าตราใช่ไหม ผมเจ้าถิ่นครับ ผมเจ้าถิ่นครับ ผมเจ้าถิ่นครับผมรู้ <laughs> นี่ครับ ซอยตรงนี้ผมเข้าออกบ่อยครับ <laughs> ตรงไหนเนาะ คุยกันก่อนเนาะ คลิปนี้ครับเรามาเจอหน้างานร้อยเที่ยวครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้รอรถไถมาครับมาช่วยครับนะครับประมาณนี้ครับ หน้างานร้อยเที่ยว เดี๋ยวรอก่อน ครับ ทีมงานเราตามมาแล้วอีกคันหนึ่งครับเป็นสามคันแล้วครับ ทีมงานเรา จะตามมาอีกกี่คันครับ ตามมาอีกคันครับดิน ดินหน้างานตรงนี้ก็แค่ประมาณนี้นะครับ ทีมงานประเดิมคันแรกครับ ครับนี่คือคันทดลอง คันทดลองงานครับ ว่าจะไหวหรือไม่ไหวครับ อ่าเป็นไงเป็นกัน อือนุ่ม เย้ จังใส่จังเลยเพาะได้ไง
ถอยมาก่อน เอ๊ะมันไม่พอติดนะ
เนาะ
ข้างล่างมันแข็งยัง เออ เดี๋ยวถ้าตกนาย
ได้ลิกของนะ
ข้างหน้าเวียนลิก
เนี่ยน่าจะทรงนี้เลยได้เนี่ยตรงนี้
ตรงนั้นมันก็ไม่ได้นี่เลยมันดินมันลื่นเฉย ได้รถเวียนชอบแบนมาเวียน
ครับ โอ้ โอ้ อืม รถเขาเสียงเงียบมากเลย ไปแบบนิ่งๆเนิบๆ ครับ
ของเราก็ขึ้นมาธรรมดา
อ่าเป็นไงเป็นกัน
เราจะมาคอยตรงนี้ครับ
ครับ ถอยถอยเอฟคางอีกที ครับ
ใจเย็นๆเนี่ยมัน
ครับ ครับ นี่ เรื่องคอไลน์ ครับ คันนี้ประเดิมคันแรกครับ แค่จังเลิงโม่เลย มานี้ใช่ไหม อันนี้ว่าจะได้ชมช็อตเด็ด ตรงนี้ครับ ไปแบบชิวๆ นะครับ เวลาที่จะต้อง ถอยเข้าไปเทแล้วครับ พระเอกของเรามาแล้วครับพระเอกของเรามาแล้วครับ รถไถครับ เน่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  ครับ หน้างานร้อยเที่ยวครับเทจนกว่าจะเต็มจนกว่าจะพอใจครับ นี่ครับติดอยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ตรงนี้ต้องเทครับเทแล้วก็ นี่ นะครับ มา ครับมางานร้อยเที่ยวครับ เตรียมโซ่เลยทีนี้ รู้เจ เตรียมโซ่โอเลยทีนี้ เตรียมโซ่โอเหมือนเดิม ครับทำมันสูตรเมื่อเช้าครับ
มีคันไหนติดแห้งมา มีไหม
ไม่รู้พลอมมเคยหรือยังไง ไม่รู้พลอมมเคย <laughs> ครับ ชมกันไปยาวๆครับคลิปนี้ครับ ครับตอนนี้เราจะช่วยคันแรกให้ออกก่อนนะครับ ครับ มาได้แล้ว
ดำเลย
ฮะ
ดำเลย
ดำดำ
เอ๊ะดำเยอะๆคุยอยู่
ดำแล้วก็ลากออกมาเลย ดำแล้วลากออกมา โอเคปลอดภัย ปลอดภัยแล้วครับคลิปนี้ครับคันแรกครับคันแรก เป็นไปได้สวยครับคันแรก ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ได้หนึ่งคันแล้ว นะครับ มาดูคันที่สอง คันที่สองกำลังจะถอยไปนะครับ คันที่สองกำลังจะถอยไป คันที่สองกำลังจะถอยไป ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับต้องเทกลบนะครับ ต้องเทกลบ ครับ ทีมงานก็มารอเทอยู่หลายคันครับ ครับ ครับถ้าจะให้สะดวกครับ งานร้อยเที่ยวนี่ก็ต้องเอ่อเอาดินมา ปูพื้นก่อนนะครับไม่งั้น รถดำจะเข้าไปไม่ได้นะครับ เราก็ว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ